สวัสดีครับ เนื่องในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่ พศ 2568 นะครับ ผมก็ในนามของกทม ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราเคารพนับถือนะครับ โปรดดลบันดาลประทานพรให้พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะครับ ประสบความสำเร็จในที่การงาน แล้วก็เฮงๆมากเลยในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนกทมเราก็พยายามจะให้พวกเรามีความสุขมากขึ้น ผมว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้พวกเรามีความสุขมากขึ้นในปีนี้ผมคือเรื่องของการแบ่งปัน แต่จะให้กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองของการแบ่งปัน เพราะว่าผู้ที่รับก็มีความสุข ผู้ที่ให้ก็มีความสุข สองฝั่งมีความสุขทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการหนึ่งที่เราทำสำเร็จในปี 67 และจะทำขยายต่อในปี 68 คือ BKK Food Bank หรือเป็นศูนย์ของการแบ่งปัน คนไหนที่มีมากก็มาให้กทม หรือกทมจะไปส่งต่อกับคนที่ต้องการ ก็พวกเราลองมาแบ่งปันกันนะครับ คนให้ก็มีความสุข คนรับก็มีความสุข ปีใหม่นี้จะเฮงๆมากเลย ถ้าเราเป็นเมืองแห่งการแบ่งปันครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ